เปิดภาพล่าสุดเบสรักษ์วนีย์ทำแฟนๆตะลึงทักเรื่องใบหน้าเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นแล้วอึ้งจ้า แห่ทักเรื่องใบหน้ากันหนักมากสำหรับสาวเบสรักษ์วนีย์อีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังอย่างเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนโตของสมรักคำสิงห์โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกมากมายหลากหลายด้านของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านหน้าจอ และทางช่องทางโซเชียลด้วยความสวยมาพร้อมความเก่งของเธอ ก็ทำให้มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ติดตามชื่นชอบกันอย่างมากมาย ล่าสุดทางด้านของสาวเบสก็ได้ไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทย เธอได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว มาในลุคโชว์เอวและหน้าท้อง สวยเท่ไม่น้อยหน้าใคร และแฟนคลับหลายคนก็ต่างทักแสดงความคิดเห็นตรงกันว่า สาวเบสเธอนั้นสวยขึ้นมากๆ ผอมแล้วหน้าเรียวเป๊ะสุดๆเลยจ้า พร้อมกับคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย ว่าเธอสวย สวยมาก ปังมาก ปังมากแม่ หุ่นเป๊ะมาก และก็คอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย ทางด้านเราก็เห็นว่าเธอนั้นสวยขึ้นจริงๆ ทางเราก็ขอชื่นชมในความสวยของเธอและขอติดตามเธอตลอดไปค่ะ สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ